หันหันแม่หันหัน
มีใครฝันดีไหมครับ แม่ฝันดีไหมแม่ ได้เลขตัวไหนงวดนี้
จ้ะ
ได้เลขตัวไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วมีใครมาเอาเขาได้หวยไหม
ไม่ได้มากับ
เขาได้เขาได้ตัวเลขไหมแม่
บอก มีเลขอะไรบ้างแม่หันมานี้
ได้ไหมแม่ได้ไหม
ไม่มียังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้บอก
จ้า โอ้เขาได้อะไร
เขาได้อะไร
หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
สามแปดเก้า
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 จ้า หนึ่งสอง
หนึ่งสองด้วย
จ้า
หนึ่งสองนะ
ได้แค่นี้
จ้า
ได้แค่นั้นแหละ
ได้อะไรบ้างนะลืมละ
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
สามแปดเก้า สามแปดเก้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองด้วยใช่ไหม อืม ครับ นี่นะท่านผู้ชมที่มีคนได้ตัวเลขจาก เจ้าแม่ตะเคียนใช่ไหมแม่ อ๋อได้ได้ที่ปราสาทใช่ไหม ได้ที่ปราสาทนะท่านผู้ชม
เอ็งจะเอาอะไรเหรอจ๊ะ เอาตู้เย็นเหรอ เนี่ยแว่นตาเป็นกับแว่นตาแน่นอนเลยเดี๋ยวมันจะมองเห็นเลข แว่นตานี้
เป็นได้ขอหรือยัง
จ้ะ
ได้ขอหรือยังครับ
อย่าง
ได้ตัวเลขไหมยังไม่ได้บอก
สองคนนั้นเขาทำไม่รู้ได้หรือเปล่า
เขาได้ตัวไหน
สาวสองคนเขามาทำตรงนี้
ไหนตรงไหนลองชี้ให้ดูหน่อย
เห็นสาวสองคนเขามาทำตรงนี้
อืม มีไหมเนาะตัวเลข นี่เหมือนตัวเลขเลยเนาะท่านผู้ชม
จ้ะจ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เลขอะไรเยอะ
ว่าเลขสี่กับเลขสองนะ ยายว่าเลขสี่ตรงนี้เลขสองนะ
สองอยู่ข้างหลังบอก
จ้ะ
ไหนชี้ดูสิสองอยู่ตรงไหน อ๋อสองมันมันนอนใช่ไหม
จ้ะ
อืมก็เป็นสี่สองบอก
จ้ะ
สี่สองสองสี่เนาะที่เห็น
จ้ะ
อืม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
ทำไมมองไป ดูเป็นเลขสองบอกแม่
จ้ะเป็นเลขสอง
อืมเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขสองนะท่านผู้ชม สี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมเนาะหรือท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะท่านผู้ชมเนาะว่าเห็นตัวไหนเนาะเขาว่าเห็นสี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมตรงนี้ ถ้าจุดอื่นล่ะครับเห็นไหม ไม่เห็นเห็นจุดเดียวใช่ไหม เขาบอกว่าเห็นจุดเดียวนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะที่เขาเห็นเป็นสี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ดูนะครับว่าใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมดูไปด้วยกันนะครับ สี่สองสองสี่เนาะเห็นตัวอื่นอีกไหมครับ ไม่เห็นเห็นแค่สี่สองสองสี่ใช่ไหม ก็เห็นแค่สี่สองสองสี่นะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยประจำงวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม เราไปดูข้าวสอยดาวกันนะท่านผู้ชม
จาน
เยอะกับจานมวยกับติ๊กมวย
ตอนนกนี่ก็ตะปี อันนี้
เออถุงเท้าคนยืน มีแล้ว ปะแนงเขาก็แสดง
ก็นักเรียนตบัดตบันไงตัวนัก
สอยดาวนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม เป็นไงขายของดีไหมครับ เพิ่งมาเหรอ โอเค ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะท่านผู้ชม สำหรับ บรรยากาศที่นี่นะท่านผู้ชม ได้หวยได้ตัวเลขบ้างไหมครับ
ไม่เคยเล่นหวยเลย
ไม่เคยเล่นหวยเลย อืม ไม่ได้บอกไม่ฝันดีบ้างบอกงวดนี้
ฝันดีเลย
อืม ครับ
ลืมฝันแล้วลืม
ครับ
เพราะว่าไม่เคยเล่นด้วย
อืม <laughs> ครับโอเคไม่เป็นไรครับ ขายดีไหมครับของ อ๋อเพิ่งมาใช่ไหม อ๋อมาเมื่อวานแล้ว โอเคครับก็เรื่อยๆเนาะ ของกินนะท่านผู้ชมนะ มีใครหิวกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม บรรยากาศที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมนะเขาจัดงานตั้งแต่เมื่อคืนนะท่านผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะท่านผู้ชมในเวลานี้เนาะ ก็มีคนมากหน้าหลายตาเข้ามานะท่านผู้ชม เขาก็มาเที่ยวที่นี่กันนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ได้ตัวเลขบ้างไหมครับ
นะครับ
ได้ขอแม่ตะเคียนบ้างไหม ได้ตัวเลข
ยังครับยังครับยังไม่ได้ขอครับ
อ๋อยังไม่ได้ โอเคครับ
ครับผม
ก็เป็นบรรยากาศเรียบง่ายนะท่านผู้ชม เนาะ กับบรรยากาศที่นี่นะครับ ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเรามาเก็บบรรยากาศ แบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมเรามาถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆแบบนี้ กับที่นี่นะท่านผู้ชมปราสาทภูมิโปนเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนกันก่อนนะท่านผู้ชม เราไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ้างไหมเลข
ครับ
เห็นตัวเลขไหม
ไม่
ไม่เห็นเลย
ครับ
อืม แม่จ๋าขอตัวเลขหน่อยเด้อแม่เด้อ เอาไปฝากแฟนช่อง
ต้องใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเอาถึงจะเห็น
ขอตรงนี้เนาะ
ซูมเอา
ถ้าอยากชัวร์นะครับด้านข้างเลยนะครับ นู้นครับทางนู้นทางขวาครับทางขวา
สาธุแม่ขอ สองตัวตรงๆนะแม่
ไปถูครับไปถูก่อน เดี๋ยวจะมาได้ตู้เย็นทางนี้นะครับ
เห็นไหม
เป็นห้าเหรอห้าสาม
ห้าสามเนาะ ผมก็มองเห็นห้าสาม
เจ็ดด้วยว่ะนะ
เลข ไหนเจ็ดอยู่ตรงไหน อ๋อเจ็ดอยู่บน เจ็ดห้าสามนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ
ถูกเลยครับถูก
อันนี้เลขเจ็ดใช่ไหม
แต่เห็นสามชัดห้า สามใหญ่อยู่
ทำไมผมมองเห็นตัวเลขอยู่ตั้งสี่ตัวล่ะ เห็นไหม ผมเห็นอยู่สี่ตัวนะนี่
เจ็ด
ผมเห็นมีห้ามีหกมีเจ็ดมีสาม
อืม
เห็นอยู่สี่ตัวนะ เนี่ยเลขหก ใช่ไหมนี่เลขหก
ไม่
อืม
เห็นเป็นเจ็ดเป็นห้าเป็นสาม
ไหนอันไหนตู้เย็นไหน
เห็นตัวเลขอยู่สี่ตัวนะท่านผู้ชมหกเจ็ดห้าสามท่านผู้ชม หกเจ็ดห้าสามท่านผู้ชมเนาะจับตัวเลข
แต่สามชัดนะ
ได้แล้วครับ
ซื้อเนาะ สามชัดห้าก็ชัดเนาะ
เจ็ดก็ชัดอยู่
อืมเจ็ดก็ชัด
เนี่ยด้านหลังนี่ก็เจ็ด
ครับ
สีอะไรครับสีอะไร
เห็นตัวเลขอยู่สี่ตัวนะท่านผู้ชมมีหกมีเจ็ดมีห้ามีสามนะท่านผู้ชมเนาะ
เอาสีอะไรครับ
หก
ตรงตรงเลขลอตเตอรี่ผมอยู่ตรงนี้เจ็ดสามมาสามใบแล้ว
อืม เห็นหกเห็นเจ็ดเห็นห้าเห็นสามนะท่านผู้ชมจับตัวเลขซื้อเอาเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตัวเลขไว้ให้นะท่านผู้ชม
คืนนี้ครับจับฉลากหนึ่งชั่วโมงเต้นอีกหนึ่งชั่วโมง
แล้วตอนนี้เขาก็ เขาเปิดเพลงนะท่านผู้ชมเนาะไม่รู้จะผิดกฎ YouTube หรือเปล่านะท่านผู้ชม
นี่
ให้นักเรียนแต่งชุดไปเที่ยวมานะครับคืนนี้
เจ็ดชัดเจ็ดห้าสาม
เจ็ดสาม
แต่มันมีเลขหกมาแทรกตรงนี้ไงเนี่ยเลขหก เห็นอยู่สี่ตัวมีมีเจ็ดมีหกมีห้ามีสาม จับตัวเลขซื้อเอานะท่านผู้ชมไขว้กันซื้อนะ เห็นมีเจ็ดมีห้ามีหกมีสามนะท่านผู้ชม จับไขว้กันเอานะท่านผู้ชมเนาะ แต่เลขอยู่สี่ตัวนะท่านผู้ชมมีเจ็ดมีหกมีห้ามีสามนะท่านผู้ชม ก็จับตัวเลขไขว้กันเอานะท่านผู้ชมเนาะ
ตอนนี้เครื่องเสียงกำลังเดินทางมานะครับ ปราสาทครับปราสาท ปราสาทภูมิโปนนี่นะครับ
มีใครได้ขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนไหม ไม่มีป่ะ ถามไม่พูดเลยนะท่านผู้ชม กลัวกล้องนะท่านผู้ชมนะ
ขายผ้าให้ยืมให้ผมก่อนว่า ขายผ้ามากว่าน่ะ สักเจ็ดพัน
แม่กลับแล้วนะแม่ ครับ กลับแล้วจ้ะกลับแล้ว คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ปราสาทภูมิปนอยู่เบื้องหน้านะท่านผู้ชมนะตรงโน้นนะท่านผู้ชม วันนี้คนก็มาเที่ยวกันเยอะแยะนะท่านผู้ชมนะตอนกลางวันเนาะ